านการณ์น้ำท่วม ได้ทรงนำแผนที่ประเทศมาวางบนพระแท่น เพื่อติดตามดูตลอด ทรงตรวจสอบพื้นที่ต่างๆ เพื่อดูว่าจะเปิดปิดประตูน้ำที่ใดบ้าง หรือจะสร้างเขื่อนที่ใดได้บ้าง พร้อมกันนั้นพระองค์ทรงโปรดเกล้าให้กรมชลประทานเข้าเฝ้า เพื่อรับทราบถึงแนวทางการจัดการน้ำด้วย เพราะพระองค์ทรงห่วงประชาชนมาก ไม่อยากให้เกิดน้ำท่วมนานและเยอะเหมือนปีที่แล้ว ทั้งนี้ข้าพเจ้าได้ทูลถามพระองค์ว่าปีนี้น้ำจะท่วมเหมือนปีที่แล้วหรือไม่ พระองค์ทรงตรัสว่ามีท่วมบ้าง แต่ท่วมน้อยไม่นานเหมือนปีที่แล้ว ข่าวความเป็นห่วงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เป็นที่ปลื้มปิติยินดี ก็เลยอยากจะถามท่านกรณีที่การศึกษาท่านก็ตั้งกองทุนการศึกษา น้ำท่วมท่านก็เป็นห่วงภาคใต้ ท่านก็ส่งพระเทพเสด็จเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมาครับ
เย็นศิละเพราะพระบริบาล
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่แหละครับคนไทยเราเนี่ยมีบุญมากเกิดมาในแผ่นดินนี้ จะลุ่มจะร้อนจะทุกข์จะโศกอะไรก็แล้วแต่เย็นศิละเพราะพระบริบาลจริงๆ
ครับ
แม้ว่าพระองค์ทรงมีพระชนมายุมากขึ้นเรื่อยๆนะครับและทรงพระประชวรอยู่เนี่ยดูเถอะครับน้ำพระทัยที่แผ่ปกป้องอาณาประชาราษฎร ทรงห่วงอาณาประชาราษฎร ทรงทำนุบำรุงแผ่นดินเนี่ยไม่ต่างกันใดกับเมื่อครั้งที่ทรงเสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเมื่อครั้งกระโน้นเลยนะครับวันโน้นเป็นอย่างไรวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ <coughs> เอาเรื่องแรกก่อน
ครับ
การพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวนเก้าสิบล้านบาทตั้งเป็นกองทุนการศึกษาเพื่อนำคนดีเข้าสู่สังคมเนี่ย
ครับ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นแต่ว่าพี่น้องประชาชนลองตั้งข้อสังเกตกันบ้างไหมว่าทำไมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ตั้งกองทุนนี้ในห้วงเวลานี้เมื่อทราบแล้วเนี่ยก็อาจจะซึ้งในน้ำพระราชหฤทัยสักปานไหนผมอยากจะกราบเรียนท่านผู้ชมทั้งหลายว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั้นไม่ใช่สามัญชนธรรมดาหรอก
ครับ
และไม่ใช่สมมุติเทพเฉยๆแต่เป็นทรงเป็นธรรมิกราชาที่บรรลุภูมิธรรมขั้นสูงในพระพุทธศาสนาทรงกระทำฤทธิ์ได้หลายอย่าง
ครับ
เช่นบางครั้งเสด็จไปที่ไหนเนี่ยยามแล้งก็ฝนตกยามฝนตกเสด็จไปก็ฝนก็หยุดนะครับนั่นเป็นบุญญาฤทธิ์อันเกิดแต่ผู้มีบารมีธรรมขั้นสูงทรงมีอนาคตังสยานคือการเล็งเห็นอนาคตในการข้างหน้าได้ดังที่สหประชาชาติเนี่ย ได้ทรงได้ยกย่องพระองค์ท่าน โดยเฉพาะกระแสพระดำริเมื่อ สิบห้า สิบหก ปีก่อน ที่พระราชทานแนวพระดำริให้ขุด <coughs> แม่น้ำสักสายหนึ่งจากเหนือลงมาใต้ เพื่อให้น้ำออกทะเลได้เร็วที่สุด แต่อดีตการมาเนี่ย ประเทศไทยน้ำจะท่วมได้เนี่ยก็ด้วยเหตุสามเรื่องเท่านั้นแหละหนึ่งน้ำเหนือสองน้ำทะเลหนุนสามน้ำจากฝนจากฟ้าหลั่งลงมาเนี่ย น้ำทะเลหนุนก็พระราชทานเขื่อนพระดำริ ตลอดแนวนะครับ
ครับ
ก็ไม่เคยท่วมเลย น้ำฝนก็พระดำริ มีพระดำริให้ขุดทำทองทำคลอทำท่อทำคลองต่างในกรุงเทพเนี่ย
ครับ
หลายปีจนกระทั่งสามารถรองรับน้ำฝนได้จะท่วมมากอย่างมากก็ชั่วคืนเดียว
ครับ
ทางด้านเหนือทางด้านอีสานเนี่ยน้ำไม่มาประเทศไทยเนี่ยมันมันสูงด้านบนจากเหนืออีสานลงมาเนี่ยภาคกลางกรุงเทพแล้วไปออกทะเล แต่น้ำทางอีสานเนี่ยไม่เข้ามากรุงเทพและภาคกลางก็เพราะว่ามันมีแม่น้ำมูลแม่น้ำชีขวางอยู่ เพราะน้ำจากอีสานทั้งหมดเนี่ยลงแม่น้ำมูลแม่น้ำชีก็ไปออกแม่น้ำโขง แต่ตอนนี้น้ำในแผ่นดินจีนมากหน่อยจากมณฑลเสฉวนเนี่ยก็ไหลลงแม่น้ำโขงมากแม่น้ำโขงก็สูงขึ้น
ครับ
ทำให้แม่ให้ฝนเนี่ยน้ำจากภาคอีสานของเราเนี่ย ไหลลงแม่น้ำโขงได้ช้าจึงเกิดน้ำท่วมมาท่วมปลาจีนเนี่ยสระแก้วลงเกลือเนี่ย
ครับ ครับ
ซึ่งไม่เคยท่วมหรอกครับนั่นเพราะว่าน้ำจากจีนนะครับ แต่ว่าน้ำที่จะท่วมเมืองภาคกลางและกรุงเทพเนี่ยมาจากเหนือน้ำจากเหนือเนี่ยผมก็เคยกราบเรียนพี่น้องประชาชนแล้วว่าไหลมาตามแม่น้ำปิงวังยมน่านและน้ำล้นทุ่ง ก็มาถึงนครสวรรค์ก็มาแยก มาไหลลงที่แม่น้ำสองสายคือแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำท่าจีนไหลออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาก็เป็นปกติมา เป็นศตวรรษศตวรรษเลยนะครับ แต่เมื่อ สิบห้า สิบหก ปีก่อนเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็มีพระดำริให้ขุดแม่น้ำอีกสักสายหนึ่งแทนที่จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาและท่าจีนสองสายเดิมก็ให้มีสายที่สาม เหตุผลในการมีพระดำริครั้งนั้นก็เนื่องจากทรงเห็นว่าได้มีการตัดไม้ทำลายป่ามาก เมื่อมีการตัดไม้ทำลายป่ามาก น้ำเหนือที่ไหลลงมาเนี่ยที่เคยถูกไอ้ป่าไม้ปะทะให้ไหลช้าเนี่ย มันก็พอไหลระบายลงแม่น้ำสองสายออกทะเลได้ทัน
ครับ
แต่เมื่อมีการตัดไม้ทำลายป่ามากน้ำก็จะไหลไม่ทัน น้ำก็จะไหลแรงไหลเร็วก็จะท่วมกรุงเทพหนักขึ้น ก็มีพระดำริให้ขุดแม่น้ำอีกสายนึงจะชื่อว่าแม่น้ำเจ้าพระยาสามหรืออะไรก็ว่าไปเถอะ มันนี่คือเห็นทรงมีอนาคตังสยานวันนี้ก็เริ่มชัดเจนแล้วว่า ถ้าไม่ขุดแม่น้ำสายนี้นะครับ ภาคกลางและกรุงเทพจะมีความเสียหายตลอดไป แล้วอยู่ๆทำไมพระองค์ท่านจึงมาพระราชทานเงินส่วนพระองค์เก้าสิบล้านบาทตั้งกองทุน การเพื่อการศึกษาให้คนดีเข้าสู่สังคม ก็ตอบได้ง่ายๆนี่ขออนุญาตและขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนะครับ นายไพศาลผู้น้อยเนี่ยปกติก็คนเราไม่ควรวิจารณ์ไม่ควรฟังเสียงฟ้าหูจะแตกไม่ควรมองฟ้าตาจะบอด แต่ว่างานนี้เป็นการเฉลิมพระบารมีและเพื่อให้พี่น้องคนไทยได้เข้าใจ ผมเข้าใจเอาเองว่าการที่พระราชทานเงินก้อนนี้ในช่วงนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนก็ย่อมประจักษ์อยู่แก่ตัวแก่ใจดีทุกคนแล้วว่าบ้านเมืองในวันนี้เนี่ยมันปกครองด้วยคนชั่ว คนไม่ดีมีอำนาจในบ้านเมือง เมื่อคนไม่ดีมีอำนาจในบ้านเมืองบ้านบ้านเมืองก็ละส่ำละสาย กฎหมายก็ปกครองกฎหมายก็ใช้บังคับไม่ได้การทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงการข่มเหงรังแกข้าราชการและประชาชน ก็เดือดร้อนไปทุกหย่อมย่ายาเสพติดเหตุร้ายก็เกิดขึ้นทั้งแผ่นดิน จนกระทั่งเกิดอาเพศ ผมยกตัวอย่างอาเพศที่เห็นใกล้ๆเนี่ยให้พี่น้องประชาชนได้ฟังสักสามเรื่อง คนทั้งหลายอาจจะเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดา เอาละเมื่อไม่สองวันมาเนี้ยมีเหตุแม่ สาวคนหนึ่ง มีลูกสาวสองคนอายุเก้าขวบและหกขวบ
ครับ
แม่พาลูกไปฝึกว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำที่ให้บริการสาธารณะในกรุงเทพเนี่ยครับยายผมบอกเลยว่าเป็นสระว่ายน้ำที่ไหน
ครับ
ก็มีครูฝึกมีอะไรดีอยู่ เจ้าแม่นี่ก็พาลูกสองคนไปฝึกว่ายน้ำ วันนั้นไม่รู้มันบังเอิญอะไรขึ้นมา เจ้าแม่เนี่ยเกิดปวดปัสสาวะขึ้นมาไปถึงสระแล้วเนี่ยไปถึงบริเวณที่ที่สระว่ายน้ำแล้วเนี่ยฝึกเด็กนี่นะครับ ก็ปวดปัสสาวะขึ้นมาก็คิดว่าเออก็มองไปเห็นคนเยอะแยะเลยเห็นครูฝึกอะไรต่ออยู่อะไรอยู่ แม่ก็ปล่อยลูกไว้หวังว่าเด็กจะไปลงสระว่ายน้ำสำหรับเด็กก็จะไม่เป็นอันตรายผู้คนก็เยอะแยะ
ครับ
ไปเข้าน้ำออกมาหาลูกไม่เจอเดินตระเวนหาอยู่พักหนึ่ง ไอ้คนที่มีอยู่ก็ไม่เห็น กลายเป็นว่าลูกจมน้ำอยู่ในบ่อน้ำ ที่ผู้ใหญ่ว่ายน้ำอ่ะ ผมอ่านข่าวนี้แล้วโศกเศร้าสลดใจตามไปด้วยแต่ในใจมองว่าอาเพศ
ครับ
อาเพศอย่างไร สิ่งที่เห็นนั้นมันไม่จริง ผมเมื่อยามเป็นเด็กเนี่ยเคยเห็นเรื่องพวกนี้เยอะบ้านผมเป็นคนบ้านนอกคอกนานะครับ พักพวกไปหาปลากัดอยู่ดีๆเนี่ยก็มีฝูงเด็กอีกฝูงหนึ่งโอ้ยจับปลากัดได้ใหญ่เลย เพื่อนก็แหกกลุ่มไปไปเข้ากลุ่มกับเขาเดินไปไกลไปเรื่อยจนหายไป ช่วงเย็นใกล้ค่ำแล้วไม่กลับมาพ่อตกใจแทนที่จะไปหาเด็กไปหาอาจารย์หาพระ
ครับ
อาจารย์ผมนี่แหละ ให้ช่วย ท่านนั่งอยู่แป๊บเดียวบอกว่าโอ้โชคดีมาทันเวลาท่านออกไปยืนหน้ากุฏิแล้วชี้บอกไปทางนี้รีบไปเลย แม่พูดยังขนลุกเลย
ครับ
นั่นมันไม่ใช่เด็กมันผี ที่แม่เด็กเห็นเป็นคนเยอะแยะเนี่ย มันไม่มีคนหรอก เนี่ยเด็กจึงจมน้ำตาย อาจจะเห็นสระเด็กเป็นสระผู้ใหญ่สระผู้ใหญ่เป็นสระเด็กก็ได้นี่เป็นอาเพศอย่างหนึ่ง และจมที่ไหนจมน้ำ
ครับ
นี่อาเพศหนึ่งที่อยากจะนำมา ว่าให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังว่า นี่เป็นอาเพศเกิดจากคนชั่วครองเมืองเหมือนกัน อาเพศที่สองคืออะไรรู้ไหมครับเนี่ยข่าวหยกๆผมเอามาให้อาจารย์ได้เลิกเนี่ย
ครับ
ปูแสมที่ภูเก็ตนับแสนแสนตัว เดินทางข้ามถนน
ครับ
ปูมันอยู่ในน้ำในทะเลใช่ไหม
ครับ
มันอยู่ในคลอง
คลองเกาะผีครับ
คลองเนี่ยชื่อชื่อชื่อคลองเป็นไงฮะคลองเกาะผี
ครับ ครับ
ปูอยู่ในน้ำอยู่ดีๆอยู่ในน้ำน้ำอุ่นน้ำร้อนแล้วมันจะเกิดอาเพศอะไรขึ้นในทะเลในภูเก็ตก็ไม่รู้อีกละ
ครับ
ปูเป็นแสมเป็นแสนแสนตัวข้ามถนนเลย นี่ก็อาเพศเป็นนานาวิการอย่างหนึ่งเป็นอาเพศอย่างหนึ่ง จัดเป็นอุบาทอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ
ครับ
อ้าวอันที่สามคืออะไร อันที่สามมีข่าวว่าจะปรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายสมศักดิ์พงษ์พนิชจะมาเป็น วันนี้ไฟไหม้
ไฟไหม้บ้านครับ
ไฟไหม้บ้านดับกันใหญ่เลย
ครับ
จำได้ไหมครับเมื่อครั้งนายสมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรี ก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินให้ยุบพรรคอ่ะ
ครับ
แกไปทำบุญอะไรก็ไม่รู้ที่บ้านแกไหว้ศาลพระภูมิจุดธูปกำหนึ่งไหว้ไหว้ไฟลุกขึ้นทั้ง
ทั้งทูบเลย
ทั้งธูปเลยต้องโยนทิ้งอ่ะ
ครับ ครับ
ผมเห็นในเหตุการณ์นั้นได้ยินข่าวเพราะผมเขียนเลย สมชายจะพ้นตำแหน่งในเวลาเจ็ดวันเนี่ย เพราะนี่เรียกว่าอุบาทพระเพลิง
ครับ
แล้วก็ไปจริงๆในวันนี้ก็นายสมศักดิ์ยังไม่ทันเป็นเลยเห็นไหม
ครับ
สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นอาเพศนะครับ อาเพศที่จะเกิดเหตุร้ายในบ้านเมืองอย่าได้สงสัยเลย เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร การที่มีนกเค้าแมวมาจับบนหลังคาถือว่าเป็นอุบาทชนิดหนึ่ง แต่ถ้ามองในแง่วิทยาศาสตร์นกเค้าแมวมันกินหนู
ครับ
แสดงว่านั้นหนูมากหนูมากก็เพราะมีของขยะรกรุงรังสกปรกรกรุงรังก็มีความไม่ดีอยู่ในบ้านนั่นแหละ มันจึงเป็นอย่างนี้เขาจึงต้องมาสวดมงคลอะไรกันต่อมีอะไรกันนี่แหละ
ครับ
นี่ก็เหมือนกันบ้านเมืองเราที่มันเป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะคนไม่ดีโกงบ้านกินเมืองอยู่ มันเข้าตำราที่เขาบอกว่า ถึงเวลาตอนนี้นะครับผู้ดีเดินตรอกขี้ครอกเดินประตู ผมวันนี้ยังอุตส่าห์ไปคัดเอา คำพยากรณ์กรุงรัตนโกสินทร์มา
ครับ
ว่า มันจะเกิดเหตุอะไรขึ้นมาบ้าง ก่อนที่น้ำจะท่วมใหญ่เนี่ยอ้าวผมจะว่าให้ฟัง
ครับ
อยู่ตรงไหนแล้วก็ไม่รู้ อ่ะ มันจะมีเหตุการณ์หลายประการเกิดขึ้น ซึ่งเขาแต่งไว้ตั้งนานเนมาแล้วนะครับ และลองดูว่าวันนี้มันเกิดขึ้นจริงหรือยัง ถ้าเงื่อนไขเหล่านี้เกิดขึ้นน้ำจะท่วมใหญ่
ครับ
และจะภัยถึงภัยพินาศหมดนะครับ บ้านเมืองอยู่ดีๆนะอยู่มามันก็เกิดเหตุอย่างนี้ อยู่มาหมู่ข้าเฝ้าก็หาเยาวนาลีหมายถึงไอ้พวกข้าการทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ไอ้พวกมีอำนาจบาดใหญ่ทั้งหลายเนี่ย
ครับ
อยู่มาหมู่ข้าเฝ้าก็หาเยาวนาลีที่หน้าตาดีๆทำมโหรีที่เคหา ค่ำเช้าเฝ้าสีซอเข้าแต่หอล่อกามานี่ หาได้ให้ภริยาโลโภพาให้บ้าใจพวกนี้โลภ
ครับ
โกงมาให้เมียเก็บว่างั้นเถอะ ไม่จำคำพระเจ้าเหไปเข้าภาษาใสเนี่ยไปเชื่อพวก ไสยศาสตร์ทั้งหลายเนี่ย ถือดีมีค่าไทยช่อแต่ไพร่ใส่คือคา คดีที่มีคู่คือไก่หมูเจ้าสุภาเจ้าสุภานี่คือผู้สาตุลาการน่ะ ใครเอาข้าวปลามาให้สุภาก็ว่าดี ที่แพ้แก้ชนะไม่ถือพระประเวณี ขี้ช่อก็ได้ดีไล่ด่าตีมีอาญา ที่ซื่อถือพระเจ้าว่าโง่เง่าเต่าปูปลา ผู้เฒ่าเหล่าเมธาว่าใบ้บ้าสารยำ ภิกษุสมณะ เล่าก็ละพระสัทธรรม คาถาว่าลำนำไปเล่ล่ำทำเฉโก ไม่จำคำผู้ใหญ่ศีรษะไม้ใจยโส ที่ดีมีอักโขข้าขอโมทนาไป พาลาสาวัตถีใครไม่มีปราณีใคร ดุดื้อถือแต่ใจที่ใครได้ใส่เอาพอ ผู้ที่มีฝีมือทำดุดื้อไม่ซื้อขอ ไล่คว้าผ้าที่คอมาถึงปล้นชิงวิ่งราวกันนะครับ
ครับ
อะไรล่อก็เอาไป ข้าเฝ้าเหล่าเสนามิได้ว่าหมู่ข้าไทยไอ้พวก ข้าการชั้นผู้ใหญ่อะไอ้พวกการการการเมืองอะรัฐบาลนะพูดง่ายๆมิได้ว่าหมู่ข้าไทยถือน้ำล่ำเข้าไป ถวายสัตย์ปฏิญาณนะครับ แต่น้ำใจไม่นำพา หาได้ใครหาเอาโกงได้โกงเอากระทั่งกู้มาโกงเนี่ย
ครับ
ไพร่ฟ้าเศร้าเปล่าอุลา ผู้ที่มีอาญาไล่ตีด่าไม่ปราณีเห็นไหมเข้าไปมอบไปรับฟังข้อหาเนี่ยเอาคนมาตีกันละเนระนาดหมด ผีป่ามากระทำมรณกรรมชาวบุรี
ครับ
เนี่ยนี่นี่เข้าตำราไหม
ครับ
น้ำป่าเข้าธานีก็ไม่มีที่อาศัยข้าเฝ้าเหล่าเสนาหนีไปหาพาราไกลชีบาล่าลีไปไม่มีใครในธานี นี่มันเกิดอาเพศใช่ไหมเนี่ยเพราะความไม่ดีคนไม่ดีครองเมืองเนี่ยอย่าว่าแต่เหตุอาเพศพวกนี้เลยฤดูกาลก็วิปริตผันแปรไป
ครับ ครับ
พระพุทธเจ้าตรัสแสดงไว้ในพระสูตรนะในพระ